ก็เมื่อวานนี้พี่กุ้งก็ได้ไปเห็นช่องใหญ่ช่องหนึ่งนะคะเป็นช่องของ พี่ต่ออเมริกานะคะก็ได้ไม่รู้พูดเรื่องอะไรนะคะแกก็อาจจะพูดถึงเรื่องนู่นเรื่องนี้อสัพเพเหระแล้วก็ซึ่งไม่ได้เกี่ยวคดีน้องชมพู่ซึ่งดูแต่ละคอนเทนต์แล้วเนี่ย มันพี่กุ้งว่ามันไม่ได้สาระไม่ได้อะไรเลยคือไม่ใช่ว่าจะเอาสาระนะคะแต่พี่กุ้งเห็นว่ามันไม่ได้โฟกัสนะคะไม่ได้โฟกัสไปจุดสำคัญที่พี่กุ้งต้องการจะดูนะคะในเรื่องของข้อมูลหรือคดีน้องชมพู่นะคะแล้วก็ ในเรื่องของ สันดานของจำเลยนะคะเพราะฉะนั้น ช่องอเมริกานี้ก็จะพูดเรื่อยเปื่อยนะคะพูดอะไรต่อมีอะไรนะอันนี้เราก็ไม่ได้ว่าอันนี้เป็นความรู้สึกของพี่กุ้งวิเคราะห์เองนะคะแล้วก็เมื่อวานนี้ช่วงหนึ่งที่ช่องอเมริกานี้ก็ได้ไปชมนะคะไปชื่นชม YouTube บ้านกกอกว่า YouTube บ้านกกอกไม่เคยว่าฝั่งพันธมิตรของพวกเรานะคะมีแต่พวกเราไปว่าพวกเขา คุณคิดผิดนะคะช่องอเมริกาคุณพูดผิดนะคะ YouTube บ้านกกอกไม่พูดจริงนะคะแต่ YouTube ที่อื่นล่ะคะที่ไม่ได้อยู่บ้านกกอกที่ตั้งช่องต่างๆด่าแม่สาไหมนะคะเหยียบย่ำพวกเราไหมด่าช่องพวกเราใหญ่ๆหยาบคายเสียหายไหมคุณคิดให้ดีนะคะคุณอย่าไปชื่นชมเขานะคะช่องต่ออเมริกานะคะคุณพูดผิดแล้วนะคะมันไม่ใช่นะคะมันไม่ใช่เลยแล้วคุณไปดูช่องอื่นสิคะที่ไม่ใช่YouTube บ้านกกอกนะคะไม่ว่าจะเป็นช่องอะไรก็ช่างนะคะช่องต่างๆช่อง คุณไปดูสิคะหลายๆช่องแม่ ก็เมื่อวานนี้พี่กุ้งก็ได้ไปเห็นช่องใหญ่ช่องหนึ่งนะคะเป็นช่องของ พี่ต่ออเมริกานะคะก็ได้ไม่รู้พูดเรื่องอะไรนะคะแกก็อาจจะพูดถึงเรื่องนู่นเรื่องนี้อสัพเพเหระแล้วก็ซึ่งไม่ได้เกี่ยวคดีน้องชมพู่ซึ่งดูแต่ละคอนเทนต์แล้วเนี่ย มันพี่กุ้งว่ามันไม่ได้สาระไม่ได้อะไรเลยคือไม่ใช่ว่าจะเอาสาระนะคะแต่พี่กุ้ง
เอาฟังก่อน
เห็นว่ามันไม่ได้โฟกัสนะคะไม่ได้โฟกัสไปจุด
อืม
สำคัญที่พี่กุ้งต้องการจะดูนะคะในเรื่องของข้อมูลหรือคดีน้องชมพู่นะคะแล้วก็
อืม อืม
ในเรื่องของ สันดานของจำเลยนะคะเพราะฉะนั้น
อืม
ช่องอเมริกานี้ก็จะพูดเรื่อยเปื่อยนะคะพูดอะไรต่อมีอะไรนะอันนี้เราก็ไม่ได้ว่าอันนี้เป็นความรู้สึกของพี่กุ้ง
อืม อืม อืม
วิเคราะห์เองนะคะ
อืม
แล้วก็เมื่อวานนี้ช่วงหนึ่งที่ช่องอเมริกานี้ก็ได้จะไป
อ่ะ อ่ะพูดเรื่องนี้ก่อนเดี๋ยวเอา ช่องอเมริกาพี่ดูมาหลายคลิปแล้วนะคะช่องไม่มีสาระ คุณพูดนะ คุณพูดเองนะว่าพี่ไม่มีสาระ แล้วคุณ เดี๋ยว แล้วคุณมาตอบใต้คอมเมนต์ว่าอะไรคะคุณกุ้ง มาตอบใต้คอมเมนต์ว่าอะไรพี่แค่ไม่อะไรสักอย่างนี้เกี่ยวกับไปชมฝั่งนู้นเดี๋ยวกูมีคลิปแก้มึงไม่ต้องกลัวนะ มีคลิปแก้ กูมีโอ้ไม่ให้พูดกูตบปากพี่มีคลิปแก้ค่ะนะคะพี่มีคลิปแก้ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวขอโทษนะคะที่พูดหยาบนะคะขอโทษนะคะพี่ไม่มีสาระ นะคะพี่พูดเรื่อยเปื่อย ไหว้ละค่ะ กด unlike ไปเถอะค่ะไหว้ละค่ะกด unsub ไปเถอะค่ะไหว้ละค่ะไปจากชีวิตกูเถอะค่ะ นะคะ พอใจยัง นะคะ เอาไหว้ละค่ะไม่ต้องพูดถึงกูหรอก นะ บอกว่าไม่ชอบก็ไม่ต้องเข้ามาดูแค่นั้นเองชอบจริตใครก็เข้าไปดูอันนั้นนะคะ ไม่ต้องเข้ามาดูพี่ค่ะพี่ไม่รู้นะคะว่าใครให้มาพูดนะคะแต่พี่ไหว้ละค่ะนะคะอยู่ใครอยู่มัน นะจ๊ะ พี่ไหว้แล้วนะจ๊ะ พี่พูดเรื่อยเปื่อยก็สิทธิ์ของพี่ช่องพี่ คุณยังพูดเรื่อยเปื่อยเลยกินกาแฟใส่อะไรใส่อะไรอะไรขาวๆอะไรของคุณน่ะ คุณยังพูดเรื่อยเปื่อยเพื่อสุขภาพกินจงกินเจคุณยังพูดเรื่อยเปื่อยเลย คุณพูดทำไมอะ คลิปก่อนคุณก็พูดคุณก็ว่าฉันหน้าเหี่ยวไปเกี่ยวอะไรกับใครคุณก็ยังพูดเรื่อยเปื่อยฉันไม่เห็นคุณพูดเรื่องคดีลุงพลเลย คุณก็ยังพูดเรื่อยเปื่อย คุณคะ สิทธิ์ใครสิทธิ์มันค่ะนี่ ช่องพี่ค่ะ นะคะ นี่ ช่องกู นี่ไม่ใช่ช่องคุณค่ะนะคะ นี่ ช่องกู